ตอนนี้ดูสิเขาอกทะลุอยู่ตรงหน้าเรา และบรรยากาศแบบอินเตอร์มากๆ ตอนแรกเห็นร้าน Red Beef House เนี่ยจะต้องนึกว่านึกถึงสเต็กทันทีเลย แต่ว่ายังมีอาหารอื่นด้วยนะทุกคน อย่างไก่ผัดเม็ดมะม่วงอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ไม่ได้หากินง่ายๆนะ จะบอกให้ ถ้าเกิดเป็นฝรั่งมังค่าเนี่ยก็จะฟันยับเลย เพราะว่าเขาจะชอบมาก มันจะออกแนวหวานๆกลมกล่อมนะทุกคน ส่วนสเต็กทีโบนใช่ไหมอันนี้ เอ้ย ดูสิน่าทานมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวทานเผื่อนะครับ ทุกคน Red Beef นะฮะ Red Beef House เนี่ยจะอยู่ตรงบายพาสพัทลุงจ้ะ ตรงเส้นนี้จะมีเรียกว่ามีคาเฟ่สวยๆหลายที่เลยเห็นไหมที่นี่โดยเฉพาะที่นี่นะทุกคน บรรยากาศเดี๋ยวจะพาไปดู นะฮะในร้านจะมีภายในร้านด้วยนะ indoor ก็จะเป็นแนวแบบแอร์เย็นๆทุกคน แล้วก็ซ้ายมือจะเป็นห้องประชุมนะทุกคน อันนี้เป็นชาวต่างชาตินะ ไม่ใช่คนไทยนะจ๊ะเพราะเมื่อกี้เห็นเขา speak English กันนะฮะเราผลักเข้าไปเราก็จะเห็นบรรยากาศด้านใน แบบนี้จ้ะทุกคน นะฮะ บรรยากาศแบบนี้นะฮะมีไอตรงไอติมด้วยทุกคนจ๋า นะวงวายนะฮะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้สวยงาม น่านั่งอุ้ยแอร์เย็นจังเลยด้านนอกก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไงทุกคน Red Beef House นะฮะมีซี่โครงหมู พิซซ่าซีฟู้ดก็มีปูนิ่มราดซอสมะขามก็มาขาหมูเยอรมันก็มี นะฮะสเต็กเนื้อสันในนะจ๊ะสปาเกตตี้ซอสโบโนโบโลเนสนะ นี่นะฮะทุกคน ใช้ผลิตภัณฑ์เนื้อจากเบทาโกรแสดงว่าคุณภาพมากเลยทุกคน นี่จ้ะนี่คือยานพาหนะที่ชาวต่างชาติเข้ามากันนะทุกคน chopper ไหมอันนี้เขาเรียกว่า chopper ใช่ไหม <laughs> ทุกคนอันนี้คือ Red Beef นี่ก่อสร้าง Establish ปี สองพันยี่สิบ เองนี้ สอง ปีเอง แต่ได้รับความนิยมเพราะเส้นนี้เป็นเส้นบายพาสไงฮะ ไปทางนี้ก็ไปเอ่อทะเลสาบสงขลา ทะเลน้อยลำปำถ้าไปทางนี้ก็เข้าเมืองจ้ะแต่เมื่อกี้เนี่ยผมเดินมาเส้นนี้เลยเห็นไหมครับตรงนี้เลยเนี่ยที่เสาไฟเนี่ยเดินมาทางนี้เลยจ้ะ นะฮะก็จะเป็นคลองน้ำใสขอโทษคลองน้ำใสทุกคนต้องชมนะไม่ใช่มาเป็นนักท่องเที่ยวต้องเป็นนักเดินทางด้วยจ้ะต้องเดินเรียกไปตรงนี้จะเป็นคลองน้ำใสจ้ะทุกคนโอ้ยคุ้มมากไม่ใช่มากินแล้วก็ไปกินแล้วก็ไปอย่างนั้นไม่ได้นะจ๊ะทุกคนนะฮะตรงข้างๆก็จะมีเพื่อนเป็นโฮมสเตย์ลานนานะพักที่นั่นก็มากินที่นี่ได้ก็ไม่ถือว่าเขาไม่แข่งกันนะจ๊ะเขาถือว่าช่วยกันทำมาหากินในสไตล์คนใต้เขาจะมีน้ำใจไมตรีต่อกันจ้านะฮะเปิดธุรกิจต้องมีเพื่อนร่วมธุรกิจกันไปนะนี่เห็นไหม คู่บ่าวสาวก็มาคู่ partner ก็มา Red Beef House นะครับชอบมุมนี้มากเลยทุกคนจ๋ามาแล้วแบบเราอยากลงคลิปได้เรื่อยๆอ่ะนะฮะทุกคน เนี่ยเราเดินมาข้างนอกก็จะเป็น outdoor เมื่อกี้เราพาไปดูดอกเหมตรงนู้นแล้วสีม่วงๆใช่ไหมอันนั้นเนี่ยเป็นอันหนึ่งที่สนใจมากๆสะดุดตาเพราะว่าดอกเหมนี่หายากมากแล้วก็ดอกสีม่วงเหมือนกับดอกม่วงมงคลไงทุกคนเขาอกทะลุเมืองมโนราเมืองหนังตะลุงเนี่ยก็ต้องยกให้ที่นี่นะเพราะเป็นเมืองมรดกโลกไปแล้วเพราะว่ามโนราเนี่ยเป็นมรดกโลกไปเรียบร้อยแล้วน่าภูมิใจมากอันนี้เราต้องภูมิใจคนศิษย์มีครูจะต้องไม่ลืมบุญคุณนะฮะน้ำใจไมตรีครูที่พร่ำสอนเรานะฮะฉะนั้นเนี่ยเราเจออะไรบอกต่อสิ่งดีๆจ้ะวันนี้เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันเดี๋ยวผมจะทานเผื่อนะทุกคนนะ ดูสิมี สเต็ก แกงน่ากินมาก แต่เป็นน้ำไม่ไหวแล้วทุกคน นะฮะไม่ไหวแล้วทุกคนเดี๋ยวขอกินก่อนดูน่ากินมากเลยทุกคนเดี๋ยวจะทานเผื่อจริงๆนะทุกคนถ่ายภาพนิ่งเอาไว้ลงเดี๋ยวเราลง Facebook ด้วยแล้วก็ลง TikTok ด้วยนะทุกคนฝากติดตามทุกช่องทางนะครับแต่ในเรื่องของ TikTok เนี่ยมันเป็นช่องกระแสข่าวบ้านเมืองบางทีเราก็พูดเรื่องบ้านเมืองได้ใช่ไหมทุกคนแต่เราก็ไม่ลืมที่จะเอามาฝากกันเรื่องอาหารการกินที่เที่ยวที่พักผ่อนเพราะว่าเราจะไปเครียดเรื่องบ้านเมืองอย่างเดียวมันก็ต้องมี ท่องเที่ยวด้วยกินด้วยแล้วก็มีของมาฝากด้วยทุกคนนะฮะทุกคนดูสิอุ้ยน่าทานมากๆเลย RedBeefHouse นะจ๊ะย้ำอีกทีนึงเห็นไหมไปกินที่ไหนที่ไหนดีอร่อยเราต้องบอกต่อไม่เสียเปล่านะจ๊ะหมายความว่าไปกินแล้วก็ต้องบอกต่อสิถูกป่ะ ไม่ใช่หมายความว่าพอเราโอ๊ยไม่ใช่ธุรกิจของฉันไม่บอกต่ออย่างนั้นมันก็เกินไปใช่ไหมเราก็ต้องช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจถูกไหมครับนี่คือ RedBeefHouse นะฮะไม่ไกลจากเขาอกทะลุมาทางคลองน้ำใสผ่านวัดเดินถามก็มาเรื่อยๆอ่าประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เมตรประมาณนี้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรไม่ไกลนะถ้าเดินมานั่งรถไฟมาหรือขับรถส่วนตัวมาก็มาทางเส้นบายพาสเลยนะจ๊ะทุกคนฝากติดตามด้วยครับขอบคุณมากๆครับทุกคนเดี๋ยวขอฟาดก่อนนะครับ